สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ
ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จากพื้นแผ่นดินกลายเป็นผืนน้ำ ท่ามกลางเผ่ามนุษย์ทั้งหลาย มีคนจำนวนมากที่รู้สึกเสียดาย และมีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ยิ้มอย่างสบายอกสบายใจ นี่จางลั่วเฉิน วานฮาวาอี้ตะโกนออกมา แต่นางก็ไม่รู้ว่าจะกล่าวอะไรออกมาดี ในใจของนางมีความรู้สึกผิดเกิดขึ้น เพราะท่านพ่อของนางก็เป็นหนึ่งในยอดฝีมือทั้งหลายที่สร้างแรงกดดันต่อจางลั่วเฉิน แม้จะเป็นการรับคำสั่งมาจากจักรพรรดิหญิง แต่เขาจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ จางลั่วเฉินเป็นมนุษย์ที่ดีเลิศ มีทั้งความสามารถและสติปัญญา แต่เขากลับต้องมุ่งเข้าสู่ความชั่วร้าย เพราะการฝึกฝนวิชาจนต้องถูกทุกคนละทิ้ง และทำได้เพียงแค่มองเขาถูกเผ่าอมนุษย์ล้อมโจมตี ในที่สุดก็ต้องเดินเข้าสู่ความตาย มีเพียงเผ่ามนุษย์ที่เกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาโดยสัญชาตญาณ มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะกำจัดออกไปได้ เขาจึงรู้สึกได้ว่าเรื่องนี้โหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก คงหงปี้ส่ายหัวเบา เขาหัวเราะอย่างเย้ยหยัน เดิมทีข้าคิดว่าเขาเป็นคู่แข่ง แต่คิดไม่ถึงแล้วว่าแรงปณิธานของเขาจะอ่อนแอได้ถึงขนาดนี้ ข้ายังไม่ทันได้ลงมือ เขาก็ทำลายตัวเองไปก่อนแล้ว ฝนเทกระหน่ำลงมาปานฟ้ารั่ว เสียงฝนกระทบพื้นดังสู้ๆ และสาดกระเซ็นขึ้นไปกลายเป็นหมอก รัชทายาทแห่งเผ่าปลาบินอยู่ที่ใต้ก้นเมฆ ร่างกายของมันมีสายฟ้าฟาดผ่านไปมา มันหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ที่เรียกว่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ ก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นี่ หากไม่ใช่เพราะว่าข้าต้องการจะดูให้แน่ชัดว่า ของล้ำค่าที่ตกทอดมาตั้งแต่โบราณที่เขาหลงติ่งคืออะไร ข้าก็ขี้เกียจที่จะสู้กับเจ้า ที่ยอดเขาหลงติ่ง เซียวเฮยติดตั้งค่ายกลมายาปิดบังแท่นบูชาเอาไว้ก่อนแล้ว เพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆพบเจอเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขา โดยเหตุนี้คนนอกจึงไม่รู้ว่าจางลั่วเฉินมาทำอะไรที่เขาหลงติ่ง พวกเขาคิดเพียงแค่ว่ามีของล้ำค่าที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ปรากฏออกมา รัชทายาทของเผ่าปลาบินเห็นว่าจางลั่วเฉินฝึกฝนจนมุ่งเข้าสู่ความชั่วร้าย ก็ยิ่งดูถูกเขายิ่งขึ้นไปอีก และโจมตีใส่เขาออกไปก่อน ปีกคู่หนึ่งของมันกางออก ราวกับเป็นก้อนเมฆสีแดงสองก้อน บดบังท้องฟ้าทั้งหมดเอาไว้ ที่ด้านบนของปีกมีทะเลสาบสีครามสองแห่งก่อตัวขึ้น น้ำที่อยู่ทะเลสาบเหล่านั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำที่ใช้วิธีการและวิญญาณเซียนรวมเข้ากับกฎสายน้ำในโลก มันรวมตัวมาเป็นน้ำวิเศษ ขอเพียงรัชทายาทแห่งเผ่าปลาบินยินยอม ไม่ต้องกล่าวถึงทะเลสาบสองแห่งเลย แม้แต่ทะเลที่ยิ่งใหญ่สองแห่งก็สามารถก่อตัวขึ้นมาได้ หลังจากที่ทายาทแห่งเผ่าปลาบินกระพือปีกเบาๆน้ำวิเศษที่อยู่ในทะเลสาบทั้งสองก็ร่วงหล่นมาจากสวรรค์เก้าชั้นฟ้ามันกลายเป็นสายน้ำสองสายพุ่งใส่เขาหลงติ่ง ข้าจะสู้กับเจ้า ซุนตาตี้มีเพลิงสีแดงลุกโชนไปทั่วทั้งร่าง เขายืนอยู่บนยอดเขาและสะบัดกระบองเหล็กออกไปเขาคิดที่จะทำให้สายน้ำสองสายนั้นสลายหายไป แต่ทว่าสายน้ำทั้งสองสายกลับผสมผสานไปด้วยพลังที่น่ากลัวมากซุนต้าตี้แค่เข้าไปปะทะก็อักเลือดออกมาแล้วเขาก็เด็นออกไปกระแทกเข้ากับภูเขาหลงติ่งเสียงดังสนั่น ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย ปัง ปัง ไม่ว่าจอมยุทธคนใดที่สัมผัสกับสายน้ำทั้งสองสายนี้ร่างก็จะแตกสลายกลายเป็นหมอกโลหิตในพริบตาเดียว เพียงชั่วพริบตาเท่านั้นจอมยุทธครึ่งเซียนระดับเก้าของตระกูลมู่หลงสามคนจากห้าคนก็ล้มตายไป ร่างกายแตกสลายหายไป พลังของรัฐทายาทเผ่าปาบินน่ากลัวอย่างที่สุดมันแข็งแกร่งมากกว่าเซียนระดับต่ำจำนวนหนึ่งที่จางลั่วเฉินเคยพบเจอมาเสียอีก จางลั่วเฉินลงมือในทันทีเขาใช้เพลงหมัดลั่วซุยออกไปและคิดจะใช้สายน้ำควบคุมน้ำ สองมือของจางลั่วเฉินกำหมัดแน่นร่างกายของเขามีปราณเซียนธาตุน้ำแผ่กระจายออกมา บนหัวของเขามีแม่น้ำสวรรค์ที่มีคลื่นสีครามแผ่กระจายออกไป เจ็ดพัน ลี้ปรากฏขึ้นมาสายหนึ่ง เพลงหมัดลั่วซุยกระบวนท่าที่หนึ่ง แหวกแม่น้ำสวรรค์ หมัดของเขากลายเป็นแม่น้ำสวรรค์มันพุ่งโจมตีไปที่สายน้ำสองสายที่พุ่งมา เมื่อมันปะทะเข้าด้วยกันก็เกิดเสียงตุ้มดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา บนท้องฟ้าที่สูงขึ้นไปพันจ้างเป็นตำแหน่งที่พลังทั้งสองสายปะทะกัน ราวกับฟ้ากำลังจะพังทลายกลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ตกลงมายังพื้นดิน เพลงหมัดลั่วซุยกระบวนท่าที่สอง ก้าวโค้งน้ำวนเก้ารอบ เพลงหมัดลั่วซุยกระบวนท่าที่สามขัดขวางเส้นทางสวรรค์ จางลั่วเฉินหลอมรวมความทรงจำไปแล้วสองชาติตอนที่อยู่ในภาพเจ็ดเป็นเจ็ดตาย ตอนนี้เขาฝึกฝนเพลงหมัดลั่วซุยได้ถึงระดับสูงสุดแล้ว ความรู้และความเข้าใจในเพลงหมัดลั่วซุยของจางลั่วเฉินเรียกได้ว่าเป็นรองแค่ลั่วสวีคนเดียวเท่านั้น จางลั่วเฉินใช้เพลงหมัดลั่วซุยทั้งสามสิบหกกระบวนท่าออกไปแล้ว เขาสามารถสู้กับรัฐญาติของเผ่าปาปินได้อย่างสูสีคลื่นพลังที่แผ่กระจายออกมาทำให้ทุกชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้นตกใจกลัวจนตัวสั่น ผ่านไปครู่ใหญ่ทุกอาณาเขตบนเขาหลงติ่งก็กลายเป็นทะเลไปแล้ว และระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย มันทำให้ภูเขาที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเกาะที่โดดเดี่ยว โชคดีที่ทุกชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกชิงหลงทั้งหมดอยู่ในขั้นครึ่งเซียนระดับสูงพวกเขาสามารถเหาะได้ พวกเขาทั้งหลายจึงไม่จมน้ำและลอยอยู่เหนือผืนน้ำ และมองดูการต่อสู้ของรัฐญาติเผ่าปาบินและจางลั่วเฉินด้วยสายตาที่เคารพและยำเกรง ร่างกายของรัชทายาทเผ่าปลาบินใหญ่โตมาก มันยาวมากกว่าหมื่นเมตรและมีพลังที่รุนแรงแผ่กระจายออกมาจากร่างกาย สายฟ้าพุ่งออกมาจากกลางลำตัวจนเกิดเสียงเปรี้ยๆพุ่งโจมตีใส่จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินเหาะขึ้นไปจากยอดเขาหลงติ่งแล้วเริ่มบุกโจมตี สองแขนของเขามีร่างเงาที่ยิ่งใหญ่ของมังกรและคชสารปรากฏออกมาเขาตบฝ่ามือออกไปปะทะกับสายน้ำทั้งสองสาย รัชทายาทของเผ่าปลาบินและจางลั่วเฉินยังไม่ได้เป็นเซียนจริงๆเหรอทำไมข้าถึงรู้สึกว่าพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าอาจารย์ของข้าเสียอีก เผ่ามนุษย์ครึ่งเซียนระดับเก้าคนหนึ่งรู้สึกตกใจ ว่านฮวาอี้ยืนอยู่บนผิวน้ำปีกหงเพลิงที่สวยงามของนางกางออกนางรู้สึกเป็นกังวลอยู่เล็กน้อย ก่อนหน้านี้จางลั่วเฉินกระตุ้นอักษรบนตัวกระบี่โบราณเฉินหยวนขึ้นมาถึง สามพัน ตัว ตอนนี้ยังต้องสูญเสียปราณเซียนไปเป็นจำนวนมากเพื่อต่อสู้กับรัชทายาทของเผ่าปลาบินอย่างสุดชีวิตอีก ปราณเซียนในร่างกายของเขาจะเหลืออยู่อีกเท่าไหร่กันนะ กล่าวโดยทั่วไปแล้ว มีเพียงระดับปราณเซียนและจำนวนปราณเซียนของเซียนระดับต่ำเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมอักษร สามพัน ตัวได้ จางลั่วเฉินเพิ่งจะเป็นครึ่งเซียนระดับแปดเขาก็สามารถกระตุ้นอักษร สามพัน ตัวขึ้นมาอีกทั้งยังแสดงพลังพันธละพินาศทำลายออกไปได้ มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างมาก หลายๆชีวิตต่างก็คาดเดาว่าอีกไม่นานพลังของจางลั่วเฉินต้องหมดไปอย่างรวดเร็วแน่นอน อีกด้านหนึ่งเสี่ยวหวยก็เอาเตาหลอมยาออกมาวางไว้ที่ใจกลางแท่นบูชาจากนั้นมันก็สื่อสารกับทุกๆคนว่า ตอนนี้ข้าจะเริ่มพิธีอย่างลับๆขึ้นมาแล้ว ทุกคนจำต้องเตรียมเครื่องเซ่นไหว้จำนวนมากเอาไว้ให้พร้อมอย่างรวดเร็วหากไม่ได้กินยาเซียนเข้าไปพวกเราในตอนนี้ยากที่จะคลี่คลายสถานการณ์อันตรายในตอนนี้ไปได้ เปรี้ยง จากนั้น ที่ยอดเขาหลงติ่งก็มีแสงเจ็ดสีอันเรืองรองเปล่งประกายออกมา ใจกลางลำแสงนั้นมีร่างเงามังกรสีครามตัวหนึ่งปรากฏออกมา พริบตาเดียว กลิ่นหอมหวนที่เข้มข้นก็กระจายไปทั่วอาณาบริเวณ ทั้งหมดนี้เสี่ยวหวยสร้างขึ้นมาจากค่ายกลมายาเพื่อดึงดูดให้ทุกชีวิตที่อยู่ภายในบริเวณนั้นมองไม่เห็นความเป็นจริง และทำให้พวกเขาคิดว่ามีของล้ำค่าที่ตกทอดมาตั้งแต่โบราณปรากฏออกมาจริงๆแม้ในหลายครั้งเสี่ยวเฮยจะไม่น่าเชื่อถือแต่มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตในยุคอารยธรรมโบราณกลางที่ดำรงชีวิตมาจนถึงปัจจุบันความสามารถของมันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลที่ยิ่งใหญ่จำนวนหนึ่งเสียอีก และผลที่ได้ก็คือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนเขาหลงติ่งนั้นสร้างความสั่นสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ ของล้ำค่าที่ตกทอดมาตั้งแต่โบราณที่ฝังอยู่ที่เขาหลงติ่งปรากฏออกมาแล้ว จางลั่วเฉินเจอของล้ำค่าอะไรกันแน่ทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ รัชทายาทของเผ่าปาบินสู้กับจางลั่วเฉินไปพลางแล้วก็ตะโกนไปพลาง สัตว์น้ำทั้งหลายจงฟัง บุกโจมตีขึ้นไปบนยอดเขาทันทีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องชิงเอาของล้ำค่าที่ตกทอดมาตั้งแต่โบราณมาให้ได้ สัตว์น้ำขนาดใหญ่ลงมือในทันทีในจำนวนนั้นมีราชาสัตว์รวมอยู่ด้วยหลายสิบตัว และยังมีสายพันธุ์โบราณที่อยู่ในรายชื่อขั้นครึ่งเซียนอีกจำนวนหนึ่งด้วย เต่ามังกรขนาดใหญ่ตัวหนึ่งร่างกายของมันยาวถึงพันจ้างที่หลังของมันราวกับเป็นภูเขาสีเขียวขจีมันว่ายน้ำพุ่งเข้าชนเขาหลงติ่ง ร่างเดิมของเต่ามังกรยักษ์เป็นสายพันธุ์โบราณ มันอยู่ในลำดับที่ยี่สิบของรายชื่อขั้นครึ่งเซียน บรรพบุรุษของมันมีเรื่องเล่าเป็นตำนานมากมายในยุคโบราณไม่ได้ด้อยไปกว่าเผ่าปลาบินและเผ่าจูเชวี่ยเลย และแน่นอนว่าพวกมันก็ดำรงอยู่ในตำแหน่งผู้นำระดับสูงเช่นกัน บนหลังของเต่ามังกรยักษ์มีร่างคนยืนอยู่ร่างหนึ่งร่างนั้นก็กลายเป็นสายพันธุ์โบราณเช่นเดียวกัน แต่เพียงแค่มันกลายร่างเป็นมนุษย์เท่านั้นชายหนุ่มที่หล่อเหลา และหญิงสาวที่งดงาม ทั้งสองเป็นยอดฝีมือที่อยู่ในรายชื่อขั้นครึ่งเซียนฮวงเยียนเฉินองค์หญิงไปหลี่และคนอื่นๆไม่อาจจะต้านทานการบุกโจมตีเข้ามามากมายเช่นนี้ได้ จางลั่วเฉินจึงจำเป็นต้องยุติการต่อสู้และกลับมาที่เขาหลงติ่งอีกครั้ง จะหนีไปไหน รัชทายาทของเผ่าป่าบินไล่ตามมา ดวงตาสีทองของมันมีเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นมา จากนั้นก็มีลำแสงขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากตาของมัน จางลั่วเฉินคว้ากระบี่โบราณเฉินหยวนเอาไว้เขาใช้ความเร็วสูงเพื่อกระตุ้นอักขระบนตัวของกระบี่ขึ้นมา สามพัน ตัวก่อนโจมตีใส่รัชทายาทของเผ่าปาบิน เปรี้ยง ปราณกระบี่พุ่งเข้าใส่ปีกข้างซ้ายของรัชทายาทเผ่าปาบินจนทำให้เกิดรอยกระบี่ที่ยาวกว่าร้อยเมตรขึ้น อีกเพียงนิดเดียวก็จะทำให้ปีกข้างนั้นขาดออกไปได้แล้ว เลือดสดๆในร่างกายของรัชทายาทของเผ่าปาบินไหลทะลักออกมาราวกับน้ำตก ผืนน้ำที่อยู่ด้านล่างกลายเป็นสีแดงฉานทันที ต้องรู้ว่าตั้งแต่รัชทายาทของเผ่าปาบินเกิดมาก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำอย่างคล่องแคล่วและเป็นอิสระ ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดๆจะทัดเทียมมันได้แต่ตอนนี้จางลั่วเฉินกลับทำลายผลงานการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ของมันไปแล้วและทำให้มันบาดเจ็บ อีกทั้งภายในบริเวณนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตอีกตั้งมากมายรวมไปถึงหัวกะทิของแต่ละเผ่าสำหรับรัชทายาทของเผ่าปาบินแล้วสิ่งนี้เรียกได้ว่าเป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ตูม อัคระ สามพัน ตัวบนกระบี่โบราณเฉินหยวนปรากฏออกมาอีกครั้ง มันกลายเป็นกระบี่ขนาดใหญ่สีดำลอยอยู่กลางอากาศและพุ่งโจมตีใส่เต่ามังกรยักษ์ตัวใหญ่ บนหลังของเต่ามังกรยักษ์ที่เป็นราวกับภูเขาลูกหนึ่ง บริเวณไหล่เขา เผ่าอมนุษย์สายพันธุ์โบราณที่กลายร่างเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งก็ถือพัดขนนกเอาไว้ในมือเขาหัวเราะเบาๆว่า ก็ไม่ใช่ว่ากระบี่เล่มเดียวจะไม่สามารถกวาดล้างโลกไปได้เหรอ นอกจากกระบี่สวีคงของจักรพรรดิหญิงเชียงกูหรือกระบี่หยดโลหิตของจักรพรรดิหญิงชิวเหยา ถึงจะกล่าวเช่นนั้นแต่พวกมันที่กลายร่างเป็นมนุษย์ทั้งแปดคนก็ไม่ได้ดูถูกจางลั่วเฉินพวกมันทั้งหมดรวมพลังกันและปล่อยลำแสงปราณเซียนของตัวเองพุ่งเข้าไปในอาวุธชิ้นหนึ่ง อาวุธชิ้นนั้นไม่ได้เป็นอาวุธธรรมดา มันเป็นลูกตุ้มสีม่วงเข้ม ที่ผิวของมันมีตาประทับสัตว์โบราณตัวหนึ่งถูกประทับเอาไว้ด้วยเหล็กเผาไฟสีดำ ลูกตุ้มพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว อักษรสามพันตัวปรากฏขึ้นมา จากนั้นมันก็แสดงพลังป่าเถื่อนโบราณออกมา และมีพลังที่เทียบเท่ากับพลังพันอัคระพินาศทำลายที่แสดงออกมาจากกระบี่โบราณเฉินหยวน ตุ้ม สุดท้ายแล้ว การปะทะของลูกตุ้มและกระบี่โบราณเฉินหยวนก็ทำให้เกิดคลื่นพลังขึ้น และทำให้เกิดคลื่นน้ำสูงหลายสิบเมตรขึ้นมา พลังกระท้อนกลับนั้นทำให้ไอโลหิตในร่างกายของจางเฉินไหลเวียนไปมา ร่างกายของเขาถอยหลังออกไป จนทำให้ด้านหลังของภูเขาพังทลายลงไป หินมากมายร่วงหล่นลงมาและฝังเขาเอาไว้ แน่นอนว่าการโจมตีในครั้งนี้จางลั่วเฉินก็ทำให้เต่ามังกรยักษ์ถอยหลังออกไปได้สำเร็จเช่นกัน มันถอยหลังออกไปมากกว่าสิบลี้ อมนุษย์สายพันธุ์โบราณทั้งแปดเองก็ต้องถอยหลังออกไปหลายก้าว ปราณกระบี่ที่แผ่กระจายออกมาจากกระบี่โบราณเฉินหยวนทำให้เสื้อผ้าของพวกมันทั้งหมดเกิดรอยขาดขึ้นมามากมาย ตูม จางลั่วเฉินพุ่งออกมาจากก้อนหิน นอกจากเขาจะดูโทรมลงไปเล็กน้อย เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ด้วยร่างกายได้แข็งแกร่ง เขาถึงสามารถรับการโจมตีของเผ่าอมนุษย์สายพันธุ์โบราณทั้งแปดเอาไว้ได้ จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นไป เขาจ้องมองไปที่อาวุธสิบแปดชิ้นบนท้องฟ้า อาวุธสิบแปดชิ้นบนท้องฟ้าถูกควบคุมโดยราชสัตว์ทั้งสิบแปดตัว มันกำลังตรึงมิติเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาใช้พลังมิติออกมา สามารถกล่าวได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินกับรัฐทายาทของเผ่าป่าบิน หรือจะเป็นการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินกับอมนุษย์สายพันธุ์โบราณทั้งแปด ความจริงแล้วเป็นการต่อสู้ที่ไม่เป็นธรรม เพราะเขาถูกกดดันโดยอาวุธสิบแปดชิ้น เขาจึงไม่อาจจะวางมือได้ ข้าจำเป็นต้องจัดการราชาสัตว์ทั้งสิบแปดตัวให้ได้เสียก่อน และทำลายการผนึกมิติไปซะ ข้าถึงจะสามารถกลับมาสู้ได้เต็มกำลัง จางลั่วเฉินคิดในใจ เสียงของดอกไม้สับปะรังเซียนดังขึ้นในหัวของจางลั่วเฉิน ข้าผ่านช่วงเวลาดอกไม้บานและออกผลมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้าต้องการของบำรุงเป็นอย่างมาก เพื่อทำให้ผลของข้าสุก ราชาสัตว์ทั้งสิบแปดตัวให้ข้าจัดการเอง ข้าจะถือโอกาสนี้กลืนกินกำลังแฝงของพวกมันไปได้ในตัว เพื่อช่วยให้ระดับของข้าเพิ่มสูงขึ้นไปอีก และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ